เมนูวันนี้ค่ะ ดอกกระหล่ำอบชีส ส่วนผสมที่ใช้นะคะ ก็จะมีดอกกระหล่ำครึ่งหัว ค่ะ พาร์เมซานชีส 3 ช้อนโต๊ะ น้ำมันมะกอกนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ ผง กระเทียม พริกไทยดำและผงปาปริก้านะคะ 1 ช้อนชา ส่วนเกลือชมพูตัวนี้ค่ะ ใช้ครึ่งช้อนชานะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ นำดอกกระหล่ำนะคะ มาหั่นให้เป็นชิ้นๆ พอคำอะค่ะ ค่ะ นำดอกกระหล่ำมาล้างทำความสะอาดแล้วก็สะเด็ดน้ำให้แห้งนะคะ นี่ค่ะ เราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวตะแกรงสะเด็ดน้ำให้แห้ง เป็นเมนูง่ายๆนะคะ เป็นเมนูคีโตนะคะ ค่ะ หลังจากล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำมาใส่ภาชนะนะคะ เติมด้วยน้ำมัน olive oil ค่ะ น้ำมันมะกอกค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าน้ำมัน ให้เคลือบ ดอกกระหล่ำให้ดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราว่า ก็เคลือบได้ประมาณหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้มาถูกขั้นตอนการหมัก ผงเลยค่ะ ผงปรุงนะคะ เราจะใช้ ถุงซิปล็อกอันนี้นะคะ เป็นตัวผสมนะคะ โดยใช้ ค่ะ Parmesan cheese นะคะ 3 ช้อนโต๊ะ เราใช้ช้อนนี้นะคะ เราก็เลยจะใส่พูนๆนิดนึง อันนี้ค่ะ ค่ะ ผงปาปริก้านะคะ กระเทียมทุกอย่าง 3 อย่างค่ะ อย่างละ 1 ช้อนชา พริกไทยดำ พริกไทยดำเนี่ยเราชอบเยอะเราจะใส่พูนๆนิดนึงค่ะ ตามด้วยเกลือชมพูนะคะ ครึ่งช้อนชาหรือนิดเดียวพอค่ะ เพราะว่า ผงชีสมันเค็มอยู่แล้วค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันดีในถุงนะคะ ในถุงซิปล็อกตัวนี้ ก็คนทุกอย่างให้เข้ากันดี ค่ะ แล้วก็นำ ดอกกระหล่ำที่เมื่อกี้ เคลือบด้วยน้ำมันไว้นะคะ มาใส่ลงในถุงซิปล็อกนี้ ค่ะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นก็ ปิด ซิป แล้วก็ เขย่าเขย่าแล้วก็คลุกเคล้าให้ผงเข้ากันดีอะค่ะ เนี่ยค่ะ เขย่าให้ทุกอย่างเข้ากันดี แล้วว่าตอนนี้ก็ เข้ากันได้ประมาณหนึ่งแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเอา ลงทอดในหม้อ Air Fryer กันเลยค่ะ ค่ะ นำดอกกระหล่ำที่เมื่อกี้คลุกเคล้ากันดีแล้วนะคะ มา ใส่ในหม้อ Air Fryer เราจะใช้ไฟที่ 350 องศานะคะ เป็นเวลา 10 นาที เดี๋ยวเราจะเช็คที่ 5 นาทีก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็นำ ดอกกระหล่ำที่คลุกด้วยชีส แล้วก็ส่วนผสมต่างๆนะคะ ลงในหม้อ Air Fryer ค่ะ เรียงไปอย่าให้มันซ้อนกันนะคะ ไม่งั้นมันจะสุกช้า เนี่ยค่ะ แล้วว่าคงจะต้องทำ2รอบนะคะ ค่ะ ใช้ไฟ 350 องศานะคะ เป็นเวลา 10 นาที เดี๋ยวเราจะเช็คที่ 5 นาทีก่อนนะคะ ค่ะ เริ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันหลังจากที่ผ่านไป 5 นาทีนะคะ ค่ะ 5 นาทีผ่านไปแล้วนะคะ ยังใช้ไม่ได้ แต่กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าเครื่องอีก 5 นาทีนะคะ ค่ะ ดอกกระหล่ำอบชีสของเราสุกแล้วนะคะ มาจัดใส่จานกันเลยค่ะ เราจะใส่ทานคู่กับไข่ต้มด้วยนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ หน้าตาใช้ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นการทำครั้งแรกของเรานะคะ ถือว่าออกมาใช้ได้เลยค่ะ ชีสหอมๆค่ะ อันนี้เป็นเมนูคีโตนะคะ ทดลองชิมแล้วค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เราขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่าเราล้างมือแล้วค่ะค่ะ ดอกกระหล่ำอบชีสของเราสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ สีสันหน้าตาใช้ได้เลยค่ะ ลองทำดูนะคะ เป็นเมนูคีโตที่ง่ายมากๆเลยค่ะ เมนูวันนี้ค่ะ บีฟสตู ส่วนที่ใช้นะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ เนื้อเราหั่นเต๋าแล้วก็หมักไว้แล้วนะคะ แครอท หอมหัวใหญ่ เซเลอรี่ นะคะ น้ำซุปค่ะ แล้วก็อันนี้เราจะทำทั้งสองสูตรนะคะ เป็นสูตรคีโตกับสูตรไม่คีโตนะคะ ถ้าสูตรไม่คีโตเนี่ยของสามีเราเราก็จะใส่เนี่ยค่ะ มันฝรั่งไปด้วย แล้วก็ตัวเกรวี่ เพราะว่าตัวเกรวี่เนี้ยมีชูรสเราไม่กินนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันต่อไปค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ เราใส่ไม่เยอะนะคะ นำหอมนะคะ มากิวให้เหลือ ให้เนื้อเป็นสีใสนะคะ ค่ะ แล้วก็พักไว้ข้างๆนะคะ ต่อจากนั้นก็นำเนื้อค่ะที่หมักไว้นะคะ มาใส่ลงไป เราไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะนะคะ เนื่องจากว่าเนื้อที่เราหมักเนี่ยเราหมักด้วยน้ำมันมะกอกไว้แล้ว มันอาจจะติดกระทะบ้างนิดหน่อยนะคะ ค่ะ กิวเนื้อให้เหลืองดีนะคะ เดี๋ยวเราไปหั่นผักกันต่อค่ะ เตรียมอุปกรณ์อื่นกันนะคะ แล้วก็ นำมันฝรั่งนะคะมาปอกเปลือก แล้วก็หั่นเป็น นำไปล้างแล้วก็หั่นเป็นเต๋านะคะ เดี๋ยวเราขอหั่นปอกไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ระหว่างที่รอเนื้อกิวอยู่นะคะ ก็มาเตรียมน้ำซุปกันก่อนนะคะ เราจะใส่ กระเทียมสับลงไปนิดหน่อยนะคะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำซุป เนี่ยค่ะ น้ำซุปอันนี้ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ อันนี้เป็นซุปเนื้อนะคะ ค่ะ ค่ะ เราเผลอแป๊บเดียวเนื้อเกือบไหม้นะคะ เนื้อตอนนี้ได้พอแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ลงเอาไปใส่ในหม้อตุ๋นค่ะ ค่ะ ส่วนเครื่องปรุงที่เราใช้เราก็จะใช้ผงกระเทียมนิดหน่อยนะคะ เกลือชมพู โรสแมรี่ พริกไทยดำ และสารให้ความหวานค่ะ มาปรุงกันก่อนเลยค่ะ สารให้ความหวานนี้เราจะใส่3ซองก่อนนะคะ ทดลองที่3ซองก่อน เพราะว่าอันนี้เป็น สูตรคีโตกับไม่คีโตผสมกันค่ะ ตามด้วยเนี่ยค่ะ โรสแมรี่ โรสแมรี่นี่ใส่เพื่อให้กลิ่นหอมนะคะ ก็ใส่ไปพอประมาณแล้วแต่ชอบอะค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็บิดๆนิดนึงใส่เข้าไป ค่ะ ตามด้วยเกลือชมพูนะคะ อันนี้เป็นเกลือชมพูของเราค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะคุณสามีไม่ชอบเค็มค่ะ พริกไทยดำ ก็นิดหน่อยเหมือนกันค่ะ ค่ะ ตามด้วยผงกระเทียมนะคะ แต่เมื่อกี้เราใส่กระเทียมสดไปแล้ว ผงกระเทียมเนี่ยค่ะ เราจะใส่แค่นิดหน่อยค่ะ ไม่เยอะนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ คนเครื่องปรุง ให้เข้ากันดีนะคะ แล้วก็นำเนื้อที่เมื่อกี้กิวไว้อะค่ะ มาใส่ลงไปค่ะ ค่ะ นำเนื้อที่กิวไว้เมื่อกี้นะคะ มาใส่ลง ในหม้อตุ๋น ค่ะ อันนี้เราจะทำสูตรคีโตก่อนนะคะ เราจะยังไม่ใส่น้ำเกรวี่ สูตรคีเราจะทำแล้วตักออกไว้ก่อน เพราะว่าอันนี้เป็นสูตร เราจะทำเป็นสูตรคีโตก่อนนะคะ สูตรคีโตกับไม่คีโตก็ต่างกันแค่ สูตรคีโตเราไม่ใส่ มันฝรั่ง เราไม่ใส่น้ำเกรวี่ เพราะน้ำเกรวี่มันมีผงชูรสนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะใช้โปรแกรม Pressure นะคะ ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีค่ะ เดี๋ยวมาดูกันตอนที่เราตั้งโปรแกรมนะคะ ค่ะ เราจะใช้โปรแกรม Pressure ที่ 40 นาทีค่ะ เดี๋ยวมาดูหลังจากที่ 10 นาทีผ่านไปแล้วค่ะ ค่ะ 40 นาทีผ่านไปแล้วค่ะ อันนี้ สตูของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นสูตรคีโตนะคะ เดี๋ยวเราจะตักออกแล้วก็ค่อยใส่น้ำเกรวี่ ถึงจะเป็นสูตรธรรมดาของคุณสามีนะคะ อันนี้เป็นสูตรของเราค่ะ รสชาติอร่อยมากค่ะ ชิมแล้วค่ะ ก่อนจากกันฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ